อ่าอ่าลงเดิน มันขั้นตลอดเลย กูให้เดินนิดเดินหน่อย ใช่ไหม ยากินกินนี่ กินนี่ กินเลย มันไม่อยู่ไม่ยอมกินเลยเห็นไหม มานี่มา มานี่
เข้าไปเป็นอาหารแล้วนะครับ ไอ้
ต้องอุ้มละแม่งไม่แดก แดก เออเออเออกูกลัวมึงรู้ไหม
โอ้เดินเล่นเลย ว่ายตก
น่ารักไหม
น่าสงสาร
ค่ะ โอ้ กูเยอะ เช็ดน้ำมูกก่อน
น้ำมูกเต็มเลย
กะแล้วกะแล้ว
ไอ้บ้า